ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเด้อครับ มาเปิดคลิปนี่ครับอยู่บ้านใกล้บ้านเจ้าของนี่ครับ เป็นบ้านท่างาม บ้านแจ้งบ้านท่างามนี่แหละครับ พี่น้อง ศาลโอ้นี่ศาลปูนะครับศาลปูก็มีนี่ครับวัดบ้านบ้านเฮาพี่น้องศาลปู่นาคาแม่ย่านาคินนะครับ ครับพี่น้อง บวงสรวงไอ้มือว่านนี่ครับ เปิดบวงบวงสรวงเนื้อล่ำบวงสรวงนะครับ มีศิลปินมาเล่นอยู่ครับมาแล้วศิลปิน เวียงละฤมลนะครับ มาเมื่อเมื่อคืนนี่ครับ เวียงนฤมลเด้อครับมาเขาจะเอามาล่ำบวงสรวงครับบัวานี่เขาเจ้าบวงสรวงแต่เช้าเลย พี่น้อง สาธุสาธุพาพี่พาน้องมา ขอพรฮะขอพรปู่นาคาครับแม่ย่านาคินพี่น้องครับปู่นาคานะครับ อันนี้วังปู่นาคา วังย่านาคินนะครับ บวงสรวงหมู่บ้านก็เอ่อเพิ่งเสร็จตอนบวงตอนเช้านะครับ บวงสรวงตอนเช้าครับ ตอนเช้าบวงสรวงตอนเช้าเสร็จปุ๊บตอนกลางคืนมีดาราศิลปินครับเวียงละฤมลมานะครับ นี่ครับแม่น้ำซี่ นี่แหละบ้านผมติดน้ำซี่นะครับแม่น้ำซี่ครับนี่ครับปู่นาคาองค์ปู่นาคาแม่ย่านาคินนะครับ นี่ย่านาคินครับ เป็นบ้างพี่น้องเอ้ยนี่ครับ วังปู่นาคา วังย่านาคินนะครับ ครับนี่แม่น้ำซีพี่น้อง ครับเป็นแม่น้ำชีนะครับแม่น้ำชี น้ำจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยโอ้โหขึ้นท่วมนะครับตรงนี้ท่วมเลยนะครับ ขึ้นท่วมเต็มเลยนะครับล้นออกมา ท่วมครับพี่น้องถามมันไอ้น้ำขึ้นหลายๆครับมีท่วมครับ ช่วงนี้ไอ้ กับปกติครับ ปกติคือน้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ปู่นาคา ปู่นาคาครับ อยู่นี่เป็นวัดสถานที่คือวัดท่างามนะครับ วัดท่างามบ้านแจ้งท่างาม ครับอำเภอโกสุมพิสัยครับ มหาสารคามน้ำไม่ต้องนะครับ ฉายาเพิ่นนะครับ พาพี่พาน้องมาขอพรองค์ปู่นาคาแม่ย่านาคินนะครับ เออวันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันดี ครับ ขอให้ทุกคน พี่น้องทุกคนโชคดีเด้อมื้อนี้ครับ มีโชคมีลาภกันทุกคนมาขอพรให้เราเด้อครับ มาขอพรให้แล้วเด้อ พี่น้องป้องปาย ครับ ให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อครับเด้อ นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่คนที่โชคดี มาเบิ่งดูคลองนี่ครับ ฟังเสียงของดังสนั่นหวั่นไหวโชคดีคักมื้อนี้ครับ อืมสิร่ำสิรวยไปหน้า นะครับ รำบวงสรวงหมู่บ้านนี่ครับรำบวงสรวง อืม มัน คนไม่ค่อยมา อืม เออได้ดังไหมครับ โอเค โอเค โอ้ย ของดังสนั่นหวั่นไหว เปิด มีโชค มีลาภเด้อครับมื้อนี้ พี่น้องทุกคน
ขอได้บ่นี่ โอ้ยบ่ขอได้
โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับนะครับ สวัสดีครับ ราตรีครับ